สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งนะครับกับครูเชิดและบทเรียนออนไลน์เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนจากคลิปวิดีโอตอนที่แล้วนะครับซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนกราฟเพื่อแสดงคำตอบทั้งหมดของอสมการซึ่งเราจะใช้วิธีการเขียนกราฟลงบนเส้นจำนวนถูกต้องไหมครับเรามาทบทวนวิธีการกันสักนิดนึงนะครับโดยที่การที่เราจะเขียนกราฟแสดงคำตอบทั้งหมดของอสมการบนเส้นจำนวนนะครับเราจะใช้วิธีการลากเส้นทึบนะครับทับจุดบนเส้นจำนวนซึ่งจุดเหล่านั้นจะแทนจำนวนที่เป็นคำตอบของอสมการ นอกจากนั้นนะครับนักเรียนก็ยังใช้สัญลักษณ์นะครับที่เป็นวงกลมทึบนะครับเพื่อแสดงว่าจุดที่วงกลมทึบทับอยู่นะครับหรือว่าจำนวนที่วงกลมทึบทับอยู่เนี่ยจะเป็นคำตอบของอสมการด้วยและเราก็จะใช้วงกลมโปร่งนะครับเพื่อบ่งบอกว่าจำนวนที่วงกลมโปร่งล้อมอยู่นั้นไม่ใช่คำตอบของอสมการนะครับนักเรียนและในคลิปวิดีโอประจำตอนนี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่กันครูขอทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการสมมุติว่าครูมีอสมการ x มากกว่าสองนะครับเราจะเขียนกราฟของอสมการได้แบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียนก็คือทุกๆจำนวนนะครับที่มากกว่าสองและที่สองนะครับเนื่องจาก x ของเรามากกว่าสองดังนั้นสองไม่ใช่คำตอบของอสมการนี้ถูกไหมครับครูจึงใช้สัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมโปร่งนะครับวางไว้ที่ตำแหน่งสองบนเส้นจำนวนนะครับทีนี้เราลองมาทบทวนนะครับกระบวนการคิดของนักเรียนสักนิดหนึ่งว่าในการได้มานะครับซึ่งกราฟกราฟนี้นะครับเราคิดยังไงนะครับนักเรียนจะใช้วิธีการลองแทนค่าของตัวแปร x ใช่ไหมครับว่า x เนี่ยเป็นค่าอะไรได้บ้างหรือว่าเป็นจำนวนจริงอะไรได้บ้างที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริงนะครับซึ่งเรียนอาจจะต้องแทนจำนวนหลายๆจำนวนถูกไหมครับแล้วก็พิจารณาว่าจำนวนใดบ้างที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริงนะครับซึ่งกระบวนการคิดที่เรียนกำลังทำอยู่นี้นะครับเราจะเรียกว่าการลองแทนค่าตัวแปรนั่นเองครับซึ่งการลองแทนค่าตัวแปรนะครับก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นกระบวนการในการแก้อสมการนั่นเองครับนักเรียนทีนี้การแก้อสมการเนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะครับเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับการแก้อสมการนะครับก็คือการหาคำตอบทั้งหมดของอสมการนั่นเองครับนักเรียน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ ถ้านักเรียนต้องการที่จะแก้อสมการนะครับ โดยวิธีการลองแทนค่าตัวแปรเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอสมการนั้นเป็นอสมการที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ นักเรียนก็อาจที่จะ หาคำตอบทั้งหมดของอสมการได้ไม่ยากนะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนลองพิจารณาอสมการที่ครู กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ เช่น x บวก สองจุดห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ สี่จุดแปด x ลบเศษหนึ่งส่วนสองมากกว่าเศษห้าส่วนสอง สอง x บวกหนึ่งน้อยกว่าสาม นักเรียนจะพบว่าอสมการเหล่านี้นะครับมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นทศนิยมเศษส่วนนะครับ หรือแม้กระทั่งมีค่าคงที่คูณอยู่กับตัวแปรนะครับ นักเรียนจะพบว่าถ้านักเรียนนะครับใช้วิธีการลองแทนค่าตัวแปรเนี่ยอาจจะใช้เวลานานก็ได้นะครับ ดังนั้นวิธีการลองแทนค่าตัวแปรเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่มีประสิทธิภาพในการที่เราจะแก้อสมการถูกต้องไหมครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ครูจะขออนุญาตนักเรียนนะครับนำเสนอวิธีการแก้อสมการนะครับ โดยการใช้สมบัติของการไม่เท่ากันนะครับ สมบัติของการไม่เท่ากันประกอบไปด้วยสองสมบัตินะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือสมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน ข้อที่สองก็คือสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันครับนักเรียน ครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาลองศึกษาสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันกันนะครับนักเรียน เอาละทีนี้ในการ ศึกษาสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนะครับ ครูก็มีกิจกรรมนะครับเล็กๆนะครับ เรียกว่ากิจกรรมสำรวจสมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน ให้นักเรียนได้ลอง สำรวจตรวจสอบนะครับ แล้วก็ลองสร้างข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนะครับ โดยที่ครูก็ได้เตรียมใบกิจกรรมเอาไว้ในระบบแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนดาวน์โหลดนะครับ ใบกิจกรรมนะครับ จากระบบนะครับเอาไว้ก่อนนะ ดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นเตรียมเอาไว้นะครับ ทีนี้ในการทำกิจกรรมนักเรียนต้องทำอะไรบ้างนะครับ มาดูที่คำชี้แจงกันเนาะนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ ให้นักเรียน เติมคำตอบนะครับ ลงในตารางในข้อหนึ่งนะครับ ให้ถูกต้อง แล้วก็จากตารางในข้อหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนสังเกตและสร้างข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากัน เมื่อบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างของอสมการนะครับ ที่ในการทำกิจกรรมก็เช่นเคยนะครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยกด pause นะครับ หรือว่าพักคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็ทำกิจกรรมด้วยตนเอง แล้วเราก็ค่อยมากด play นะครับ เพื่อเรียนรู้กันต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนไปทำกิจกรรมกันเลยครับ เอาละครับนักเรียน นักเรียนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูซิว่านักเรียนสังเกตและสร้างข้อความคาดการณ์นะครับ เมื่อเรา บวกนะครับจำนวนที่เท่าเท่ากันไปทั้งสองข้างของอสมการเนี่ยนักเรียนสร้างข้อความคาดการณ์ได้ว่าอย่างไรนะครับจากกิจกรรมนะครับนักเรียนจะพบว่าถ้าเรานำจำนวนใดๆก็ตามนะครับมาบวกทั้งสองข้างของอสมการที่เป็นจริงเน้นย้ำนะว่าอสมการนั้นนะครับก่อนที่เราจะบวกเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะบวกทั้งสองข้างของอสมการอสมการนั้นต้องเป็นจริงก่อนเนาะนะครับ ถ้าเรานำจำนวนใดๆมาบวกทั้งสองข้างของอสมการที่เป็นจริงที่กำหนดให้แล้วสมการใหม่ที่ได้ก็ยังคงเป็นจริงด้วยอันนี้เป็นข้อสังเกตที่เรียนได้แล้วก็เป็นข้อความคาดการณ์ที่เรียนสร้างขึ้นจากการสังเกตเหล่านั้นนะครับ มาทีนี้มาดูการอธิบายนิดนึงสมมุติว่าครูมีอสมการที่เป็นจริงก็คือสิบน้อยกว่ายี่สิบอ่าอสมการนี้เป็นสมอสมการที่เป็นจริงเนาะถ้าครูจะแทนนะครับประโยคสัญลักษณ์เนี้ยนะครับสิบน้อยกว่ายี่สิบเนี่ยด้วยรูปภาพครูขอแทนด้วยรูปภาพของตาชั่งสองแขนแบบนี้นะครับ เราจะพบว่า ด้านนะครับหรือว่าแขนที่มีน้ำหนักมากกว่าเนี่ยก็จะเคลื่อนต่ำลงมานะครับจะเคลื่อนออกมาต่ำกว่าข้างที่เบากว่านั่นเองเพราะฉะนั้นครูก็จะแทนด้วยตาชั่งสองแขนแบบนี้นะครับตาชั่งสองแขนแบบนี้ก็จะได้ว่ายี่สิบเนี่ยหนักกว่านะครับก็จะเอนต่ำลงมานะครับก็จะเอนต่ำลงมาแทนด้วยภาพนี้เนาะเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดว่าครูนะครับดำเนินการ บวกนะครับหรือเพิ่มน้ำหนักทั้งสองข้างของตาชั่งนี้ด้วยห้านะครับก็คือบวกน้ำหนักเพิ่มเข้าไปนะครับอีกห้าหน่วยนะครับครูก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ได้ว่าสิบบวกห้านะครับฝั่งนี้เนาะก็คือสิบบวกห้านะครับฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบบวกห้าซึ่งปรากฏว่าจากตราชั่งสองแขนนะครับถ้านักเรียนเพิ่มนะครับน้ำหนักนะครับหรือว่าเพิ่มสิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากันทั้งสองข้างของตราชั่งเนี่ยก็ยังพบว่าตราชั่งเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยเพราะฉะนั้นครูก็ยังคงได้ว่าสิบบวกห้าน้อยกว่ายี่สิบบวกห้าด้วยเช่นเดิมนะครับ ซึ่งสิบบวกห้าก็คือสิบห้าถูกไหมยี่สิบบวกห้าก็คือยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นครูสามารถแทนด้วยอสมการนี้ได้ก็คือสิบห้าน้อยกว่ายี่สิบห้านะครับซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่าหลังจากที่เราเพิ่มนะครับน้ำหนักเข้าไปหรือว่าบวกห้าเข้าไปแล้วอสมการใหม่นะครับที่ได้ก็ยังคงเป็นจริงอยู่นะครับดังนั้นครูจึงขอสรุปว่าถ้าในกรณีที่ A นะครับน้อยกว่า B ในที่นี้นะครับครูขอกำหนดให้ A B แล้วก็ C เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆก่อนเนาะนะครับเป็นจำนวนจริงใดๆเลยกรณีที่ A น้อยกว่า B นะครับ ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว A บวก C ก็ยังคงน้อยกว่า B บวก C ด้วยนะครับ ครับนักเรียนต่อไปเรามาลองศึกษาสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนะครับในกรณีที่ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b บ้างนะครับซึ่งจากความหมายของ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b นะครับก็หมายถึง a น้อยกว่า b หรือ a เท่ากับ b ใช่ไหมครับนักเรียน ซึ่งในกรณีแรกนะครับที่ a น้อยกว่า b เนี่ยเราได้ลองอศึกษาสมบัติไปแล้วเราก็รู้ว่าเป็นจริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ a เท่ากับ b นั่นเองนะครับซึ่งจากความรู้เดิมของนักเรียนนะครับในเรื่องของสมการนะครับนักเรียนจะพบว่าถ้าเกิดเรามี a นะครับเท่ากับ b อยู่หรือว่ามีจำนวนสองจำนวนใดๆที่เท่ากันอยู่นะครับไม่ว่าเราจะบวกทั้งสองข้างนะครับของเครื่องหมายเท่ากับนั้นด้วยจำนวนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นจำนวนบวกจำนวนลบหรือว่าศูนย์นะครับทั้งสองข้างของสมการหรือว่าทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับนั้นก็ยังคงเท่ากันอยู่เพราะฉะนั้นกรณีที่ a เท่ากับ b จึงเป็นจริงเสมอถูกไหมครับดังนั้นครูจึงขอสรุปว่ากรณีที่ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b นะครับถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว a บวก c น้อยกว่าหรือเท่ากับ b บวก c ด้วยครับ ครับนักเรียนครับจากเมื่อสักครู่ที่เราได้สรุปสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนะครับซึ่งเราจะพบว่าถ้าเราบวกทั้งสองข้างของอสมการเดิมนะครับด้วย c ซึ่งเป็นจำนวนจริงใดๆซึ่งจำนวนจริงใดๆในที่นี้อาจจะเป็นจำนวนบวกจำนวนลบหรือว่าศูนย์ก็ได้ถูกต้องไหมครับทีนี้เรามาลองฟังคำอธิบายสักนิดนึงว่าถ้าเราบวก c นะครับซึ่งเป็นจำนวนลบเนี่ยสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันเนี่ยยังคงเป็นจริงได้ยังไงนะครับ ครูอยากให้นักเรียนนะครับได้ลองพิจารณาภาพตาชั่งนะครับที่อยู่บนสไลด์นี้นะครับนักเรียนจะพบว่าทางฝั่งซ้ายของตาชั่งเนี่ยครูจะให้มีจำนวนที่เราไม่ทราบค่าอยู่นะครับสมมุติให้เป็น x นะครับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมอยู่สองรูปซึ่งจะแทนสองหน่วยเนาะทางด้านขวาของตาชั่งนะครับมีสี่เหลี่ยมอยู่ห้ารูปซึ่งแทนห้าหน่วยเพราะฉะนั้นครูจะแทนด้วยสัญลักษณ์นะครับทางฝั่งซ้ายได้ว่า x บวกสองทางฝั่งขวาได้ว่าห้านะครับซึ่งจากรูปภาพนี้เราจะสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า x บวกสองน้อยกว่าห้าถูกไหมครับซึ่งต่อไปนะครับถ้าครูจะหยิบทั้งสองข้างของตาชั่งออกข้างละสองหน่วยแบบนี้นะครับนักเรียนคิดว่าตาชั่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหมครับเพราะว่าเราหยิบนะครับทั้งสองข้างของตาชั่งเนี่ยออกด้วยจำนวนเท่าๆกันนะครับตาชั่งก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมนะครับซึ่งการหยิบออกในที่นี้ก็คือการลบออกถูกต้องไหมครับดังนั้นเดิมนะครับทางฝั่งซ้ายของตาชั่งเนี่ยเราเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ x บวกสองนะครับถูกหยิบออกไปสองเพราะฉะนั้นครูจึงเขียนแทนได้เป็น x บวกสองลบสองทางฝั่งขวาแต่เดิมมีห้าถูกไหมครับถูกหยิบออกไปสองจึงเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ว่าห้าลบสองนะครับทีนี้จากความรู้เดิมของนักเรียนนะครับนักเรียนจะทราบว่า a ลบ b เนี่ยเท่ากับ a บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ b เพราะฉะนั้น a ลบ b จึงเขียนแทนได้ว่า a บวกด้วยลบ b นะครับ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาสัญลักษณ์นี้นะครับ x บวกสองลบสอง ครูจึงเขียนแทนได้ว่า x บวกสองบวกด้วยลบสองถูกไหมครับ และห้าลบสอง ครูจึงเขียนแทนใหม่ได้ว่าห้าบวกด้วยลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเขียนได้แบบนี้นะครับ และจากรูปตาชั่งนะครับ นักเรียนจะพบว่าฝั่งซ้ายของตาชั่งนี่คือ x ถูกไหมครับ ฝั่งขวาของตาชั่งคือสาม เพราะฉะนั้น เมื่อเราหยิบออกข้างละสองนะครับ ตาชั่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นครูจึงสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า x น้อยกว่าสาม ซึ่งยังคงเป็นจริงอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นการอธิบายนะครับในกรณีที่เรานะครับบวกทั้งสองข้างของอสมการเนี่ยด้วยจำนวนลบใดๆนั่นเองครับนักเรียน ครับนักเรียนครับ จากกิจกรรมการบวกของการไม่เท่ากัน และตัวอย่างที่ครูได้ยกให้นักเรียนไปดูก่อนหน้านี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าอสมการของเรานะครับเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ยเมื่อเราบวกทั้งสองข้างของอสมการด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากันนะครับอสมการใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังคงน้อยกว่าหรือว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่นะครับแล้วก็ยังคงเป็นอสมการที่เป็นจริงด้วยจากการที่เราลองแทนด้วยตราชั่งนะครับทีนี้นักเรียนบางคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าอสมการของเราเนี่ยเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะครับไอ้เจ้าข้อสรุปที่เราได้ก่อนหน้านี้ยังคงเป็นจริงอยู่หรือเปล่านะครับเรามาลองพิจารณาพร้อมๆกันนะครับเนื่องจาก A น้อยกว่า B เนี่ยนะครับมีความหมายเช่นเดียวกับ B มากกว่า A ถูกไหมครับและในทำนองเดียวกันนะครับ A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B ก็มีความหมายเช่นเดียวกับ B มากกว่าหรือเท่ากับ A นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สมมุติว่าเราเริ่มต้นนะครับที่ฝั่งขวานะครับของตราชั่งเนี่ยนะครับมีน้ำหนักมากกว่าฝั่งซ้ายของตราชั่งเนาะทีนี้เราก็เพิ่มน้ำหนักที่เท่าเท่ากันนะครับลงไปที่ที่แขนของตราชั่งทั้งสองข้างนะครับ นักเรียนคิดว่าผลยังคงเป็นเหมือนเดิมไหมครับ คำว่าผลเป็นเหมือนเดิมก็คือแขนของตราชั่งที่อยู่ทางด้านทางด้านขวาก็ยังคงหนักกว่าหรือว่ายังคงมากกว่าแขนของตราชั่งที่อยู่ทางฝั่งซ้ายถูกไหมครับ อ่าใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าอสมการของเรานะครับจะเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือว่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับเมื่อเราบวกนะครับ จำนวนจริงใดๆเข้าไปทั้งสองข้างของอสมการนะครับเราก็ยังคงได้อสมการที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นอสมการที่เป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้นครูขอสรุปว่าถ้าครูให้ A B และ C แทนจำนวนจริงใดๆถ้า A มากกว่า B แล้ว A บวก C ก็จะมากกว่า B บวก C ด้วย ถ้า A มากกว่าหรือเท่ากับ B แล้ว A บวก C ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ B บวก C ด้วยนะครับไม่ว่า C จะเป็นจำนวนบวกจำนวนลบหรือว่าศูนย์นะครับนักเรียน ครับนักเรียนครับเราก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปวิดีโอประจำตอนนี้แล้วนะครับเรามาสรุปกันสักนิดนึงเนาะว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อะไรไปแล้วบ้างนะครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการแก้อสมการนะครับซึ่งก็คือการหาคำตอบทั้งหมดนะครับของอสมการนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นักเรียนจะใช้วิธีการแทนค่าตัวแปรใช่ไหมครับในการหาคำตอบที่เป็นไปได้นะครับหรือว่าคำตอบทั้งหมดของอสมการนะครับซึ่งนักเรียนจะพบว่าในบาง บางอสมการที่มีความซับซ้อนเนี่ยนะครับ การแทนค่าตัวแปรเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมนะครับดังนั้นเราจึงจะใช้สมบัติของการไม่เท่ากันนะครับมาใช้ในการแก้อสมการซึ่งสมบัติของการไม่เท่ากันเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสองข้อก็คือสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันและสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันนะครับและในคลิปนี้นักเรียนก็ได้ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนะครับครูจะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันคืออะไรนะครับถ้าเราให้ A B และ C แทนจำนวนจริงใดๆซึ่งอาจจะเป็นจำนวนบวกลบหรือว่าศูนย์ก็ได้นะครับถ้า A น้อยกว่า B แล้ว A บวก C ก็น้อยกว่า B บวก C ด้วยนะครับข้อสองนะครับถ้า A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B แล้ว A บวก C ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ B บวก C ด้วยนะครับข้อสามถ้า A มากกว่า B แล้ว A บวก C ก็จะมากกว่า B บวก C ด้วยและข้อสุดท้ายนะครับถ้า A มากกว่าหรือเท่ากับ B แล้ว A บวก C ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ B บวก C ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอประจำตอนนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนนะครับจะมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับครูก็จะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอตอนหน้าครับนักเรียนสวัสดีครับ